แจกแล้วทองล้านคนที่ 16 ทองล้านที่พลิกชีวิตได้ต่อยอดสานฝันสร้างอาชีพ
ความฝันจริงๆแล้วอยากจะเปิดร้านคาราโอเกะนอกจากนั้นก็ให้เป็นทุนการศึกษาของหลาน
จับล้านครั้งที่ 17 พุธที่ 7 พฤษภาคมนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
ช่วงนี้สงกรานต์เนี่ยนะคะ เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยอย่าลืมนะ ดื่มไม่ขับ แล้วก็ขอให้กลับมาทำงานอย่างปลอดภัย เอ๊ะว่าแต่มีคำคมสงกรานต์ไหมเรา
เฮ้ยถ้าคนจะรักถึงล็อกบ้านยังไงเขาก็รัก
มันคนละลัก
อันนี้เตือนใจนะสำหรับคนที่ไม่อยู่บ้านเนี่ยของหายได้นะเพราะฉะนั้นฝากบ้านกับตำรวจก็ดีนะครับ
เอางี้มาที่เรื่องดีๆที่แจกกันมาตลอดทุกวันทุกเทศกาลดีกว่ากับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4 คาราบาวเขาจับจริงแจกจริงแจกมอไซค์ให้คนไทยไปต่อยอดสร้างอาชีพแล้วกว่า 900 คัน แจกทองล้านไปพลิกชีวิตแล้ว 16 คนนะครับพี่น้องครับ
ว้าวแล้วใครได้ทองล้านเนี่ยคือสามารถพลิกชีวิตใครได้มอไซค์ก็ไปต่อยอดอาชีพได้เลยแล้ววันนี้เนี่ยค่ะมอไซค์คันที่ 991 จะเป็นของใครไปลุ้นกันเลย
โอ้
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้
เอาอีกนิดเดียวโกยหน่อยได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณพลกฤษภาชิตจากจังหวัดศรีสะเกษ
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์300 คันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซตรงที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568